โอ้ก็เก็บเอา
เห็นยังยาย
โอ้ยสบายดีพี่น้อง
สบายดี
ทางหมอเข่า
ผมไปอยู่ของฟ้ามันยังมันยังแจ้งไหม แล้วน้อยเห็นยังน่ะ
สบายดีพี่น้องมาปีไปแกงใส่ไก่
เออ
ไอ้ป้าใส่ป้า
<laughs>
สบายดีพี่น้อง ป้ามากก็ถึงใช่เลยจังหวะเอาโกปีให้ร้าน
เออ เป็นจังได เดี๋ยวนี้ อัน เจ้าหน้าที่เพิ่นดำเนินคดีเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วบ่บ่
แม่ ก็ก้อยเพิ่งกระทามขอมูลมาให้แล้ว
อืม อืม
เราขอมูลเนาะ
อืม
เพิ่งถามข้อมูลอย่างไรเนี่ยแม่เท้าเพิ่นว่า
เออ
เป็นไงก่อนแกคบแกเข้าไม้เพิ่นว่า
เออเออ
มันเขาก็เลยว่ามันเขาจำเจเจกินเขา
เออ
คนกินข้าวเยอะแง่แม่เขาพวกเดียวว่าบ่เลยเลยว่าแม่เขาก็เลยว่าเห็นยังคึกคึกมาแม่เขาบ่เห็นหุ่งแม่เขาก็เลยว่าไผนี่ไผนี่ ข่อยนี่ข่อยแม่นไผ
เออเออ
มาใกล้ว่าชิ้นชิ้น
เออ
สิมายังชิ้น เขาก็ว่าเสียมายังชิ้น
เออ
มันก็อยู่ใช้ยังอยู่ที่วางหิมะหำมัว
เออ
เลิกเรื่องมันเขาสิอำงาม สิกินข้าวสิงอนแต่กินข้าวกิโลเลยค่ะ
เออ
เรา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 สิงอนหิมะสิงอนหำมัวหำจะว่าหำ
เออ เออ
หำบางอย่างเพิ่นว่าเพิ่นว่าอันงางลูกลูกจะบังงางลูกไปไปบ่งอนไปบ่งอนไปเห็นผ้าแม่ขาวอยู่ข้างบ่งอนหัน
เออ
จะผ้ามามาเรียนมาหาแม่ขาวอยู่ที่ไพ่พี่ มึงอยากขี้ขาคนมึงอยากขี้ขาคนขาคนละมีแม่สาวระยะเนี่ยโอ้ยมันไปจ่องหายลงชาไปจ่องหายเลย
อืม
หามาก็หนกก็สิงบหามไปไปของมันเป็นลูกเป็นหลานแม่เขา
อืม
คนขี้อื่นคนมันจะกุ้นแม่เขา
อืม แต่คนในหมู่บ้านแหละพี่น้อง
คนยังพ่อแม่เขาก็หุ่นอยู่ผักคล้องแม่มันก็ไรพอมันกระจายแม่มันกระจายมันมาอยู่ในบ้านในเมืองนี้
เออ
ลูกลูกแม่เขาชาวต้นจานผู้เดียว
เออ อืม
บ่แม่นบ่แม่นลูกแม่หลานแม่เขา อันนี้ขาน่ะเขาไว้ไว้นี่เพิ่นเพ้อ
เออ
เพิ่นแม่เขาตั้งสติมาจองชาวอ่ะสิจวนชาญสิจวนลงเฮือน
อืมอืม
มันจะไม่เลยเออ ตั้งตั้งใจจะมาหัวเข่าแตกจังมันจำยังจำมันบ่ แรงลงเลยมาจับ แรงลงเลย
เออ
แรงลงมาก็เลยว่าไปใช้ไปใช้มันล่ะ มันขามงาม
เออ
มันเขาก็แรง
อะเอาปลาทูกับลำไยมาฝาก
เออนี่เด้ของข้าวไก่มาผักมาไงปลากู้กับหมักกับไงเนี่ยผมมาขอบใจลูกหลานแหล้วมาให้แม่เฒ่ากินให้ลูกหลานหังมีเป็นดีเด้ออยู่ดีแม่งให้ร่ำให้รวยต่อไปขออย่าเห็นชิ้นอย่าพ่อ
เออ สาธุ โอ้สาธุ
สาธุลูกหลานนี่
อ่า
อย่าเครียดเป็นน้องเลยความสุขความยากคืออะไรแหละ เขาเห็นก็เห็นไป
อืม แต่ไม่ฟ้าไม่เฮียนั้นเอ
มื่อไปซื้อ
อ ถ้ามื้ออื่นบ่สิไปซื้ออืม
มือไปซื้อ อืมเอาคนหายนะ
มีทานผู้ใหญ่เพิ่นมาอ่า
มาปวดนะ
ฝากมาให้ซื้อไฟเฮียหรือบ่
แม่
อืม ก็ดีแหละดีใจนำแต่อืม
ดีแล้วดีมกดีใจแล้วเพิ่นหายจังรัฐชาติแล้วเพิ่นหาย
อืม อืมสาธุเนาะขอให้บุญค้ำนำสู่เพิ่นเนาะ
เพิ่นช่วยเหลือ เพิ่นหายบุญคำยำชู้เพิ่นเพิ่นห่างเพิ่นนี่เพิ่นอยู่ดีไม่แห้งเพิ่นเพิ่นสุภาพน้ำหายชื่อฟ้าเฮือนอย่างไร
อืม อืม
สาธุเพิ่นร่ำเพิ่นรวยเมื่อหงาขึ้นกว่าเก่าแล้วสาธุเด้อผู้ช่วย
สาธุเนาะ
ผู้ช่วยผู้ช่วยในเขาชื่อฟ้าไม่ให้อย่างก็ได้
อืม
ให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อ สิ่งต่อไปก็ได้ เราก็เป็นในเขาก็ได้เพิ่นเพิ่นเพิ่น
เออนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพื่อนซ่านแล้วก็ใส่ผ้าเอ่อบ่หาตั้งแล้วก็ใบตองพี่น้อง
ไปทำงานผัด
คนลำบากพี่น้องเอ้ยลำบากลำบากอีกเพราะว่าเราเป็นแม่หม้ายเนาะ
ยัง ลำบาก แม่ไม้ผัวตายหลายปีอ่ะ
ผัวตายหลายปีแล้ว
พ่อแม่ก็ตายแต่น้อยพุ่น
เอ่อมีแต่ก็ทานมีทานหลายทานเนาะบักก็มีบ่บ่หลายทานดอกแต่มีคอมเมนต์ มาบอกว่า ลูกตั้งหาคน เอ่อคือเบิ่งแม่เบิ่งแม่บ่ได้บ่แม่นจังซั่นพี่น้องเขาก็เบิ่งอยู่แต่อืม
บ่แม่น มาเบิ่งนี่ก็มาเลยมาบ่ชอบนี่ยังมาหาแม่ไม่เมื่อสักแอก็ได้
อืม แต่ลูกนะก็มีแต่คนทุกข์คนจนคนลำบากกันพี่น้องเอ้ย
คนถูกเบิด
ไปมีครอบครัวนั่นก็
หาเช้ากินค่ำ
ส่วนที่เหลือก็เขาเจ้าก็หาเงินหาคำอยู่กรุงเทพพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย แต
อืม่
ตอนนี้ก็บ่ได้ทำงานเนาะ
โอ้ยสองปีละ
เออบ่ได้ทำงานเพราะว่าโควิด
อืม
คือเบาแซวเบาพันเนาะก
อืม
็อยู่กรุงเทพอยู่แต่เขาเจ้าก็มีครอบครัวเขาเจ้าแล้วก็ งานการเขาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ด
แม่ละ
แบบมันช่วงโควิด คือแบบร้านชายเราเนาะแบบต้นตาลน่ะก็
ก็ไปเฮ็ดงาน
ก็บ่ได้เฮ็ดงานผู้ติดโควิดตะกี้นะพี่น้องที่ไก่เล่าให้ฟังตอนนั้น
อืม อืม
อืม
ก็มีห้องให้แล้ว
อยู่แต่ในห้อง
เงินคำก็บ่มีกิน ก็ชื่อ ห้องเช่าเขาชื่อซ้ำบ่มีหยังแหละจังว่าพี่น้องเอ้ยอย่าไม่เฒ่านี่ถูกแกล้งซ้ำเฮือนก็เฮือนอยู่กับฮักแท้คือเห็นเนี่ยพระพระบางน้ำพระมีจนมาผู้ร้ายมา
อืม
มาทำได้อีก
อืม
แหงกระจืมมุนเบิดยังก็ได้ ยังจะเสียชาติยังก็ยัง
เออ อ้าวป้าบ่ได้นอนหน้าบ่ เออ
โอ้ยเกี่ยมันชาติเป็นไข่เป็นเป็นเนี่ย
อืม
เป็นชอบ
ดีแหละเจ้าบ่เป็นหยังกะ
เขาเยอะของมึงขอบใจเด้อ
อืม โอ้ย
ขอให้อยู่ที่ไม่แห้งเด้อ เนี่ยไม่รวยลูกหลานก็ได้
สาธุ เออ
โอ้ยว่ะ
เฮาก็สิได้เมื่อแม่นเถอะเฮาบ่ได้อยู่บ้านนะโมงแล้วเฮาอยู่ปากซอก
เออ แม่แหละมาอยู่คนเนาะ
อืม
อืม เออ
ป้ากับหลานเฮ็ดหยังกันบัดนี้
โอ้ย
มือกินข้าวแล้วมือ
สิก่อปีให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
มือมือกินข้าวแล้วมือ
อันเกี่ยวกะ
ว่ามากินข้าวขนมเขากินขนมพัน
ผสมประกอบเกี่ยวไปเกาะเพิ่นรูด เกี่ยวกับบ่เข้า เกี่ยวบ่เข้า
เอามากินไปม่วนน่ะบ้านก็ไปกินมามากินเยอะ
ทางนั้นได้เฮ็ดหยังเนาะทางนั้น
มันกินเหรอ
เห็นยังสาว
โอ้ยสิกวาดขี้เป็ดในตารางสบายดีพ่อแม่พี่น้อง อืม ตารางมันหกมันเหืออะไรบ่ได้อยู่เฮือนอยู่ซ่านหรือมีแต่ไปกับไป
นี่ไปกับไปเนาะ
มากวาดสิมาเมียนได้บัด ที่ยังอีกยาเนาะ หากมาสิเลี้ยงงัว
เออ ใช่อยู่ยังมีงัวเลี้ยงเนาะ
เออใช่เหรอมีงัวเลี้ยง
ดังกันเขาเขาบอนขาเบิด เขาขาตัวเดียว
ขาตัวเดียวกะ ตายคาท้องกับตัวหนึ่งตายอันนี้ลูกคาท้อง
บ่
ตายคาท้องกับตัวหนึ่ง
เออ พี่น้องเอ้ยไอ้นี่กา
อืม
ถูกตัวได้แห่งกระซ้ำอันนี้ก็ได้
อืมถูกใจแห่งซ้ำ
<laughs> พี่น้องเอ้ยก็บ่ได้ว่าสิซ้ำเติมเด้อนี่เด้อพี่น้องเด้อเว้าให้ฟังซื่อๆเวลาก็เพราะว่างัวสติ๊กเนาะ น้องอีแม่แล้วก็
ไปเลี้ยงอยู่ดีๆ
ไปเลี้ยงงัวดีๆพี่น้องเอ้ย แต่มื้อนั้นไปซักยาบ่ไปฉีดยาแล้วผูกงัวไว้ปล่อยงัว
เจ็บกกแขวเจ็บกกแขวมาหลายมื้อเลย
เออเออ
ก็เลยมันเจ็บแห้งกินข้าวก็บ่ได้ กินน้ำก็บ่ได้ก็เลยว่า
เออ
แล้วไปฉีดยาไปฉีดก็บ่ได้เฮิงดอกไปนานสองโมง
เออ
ก็เลยว่าผัวว่าไปสองโมงเลยพอดีแหละไปสามโมงมาเฮาก็ปล่อยเลี้ยงว่ะ
เออ
ไปแล้วก็บ่พ้อฮอดหมอก็บ่ได้ฉีดซ้ำยาน่ะก็เจ็บคือเก่า
เออ
มาแล้วก็เลยว่าขี่รถไถน่ะมาน่ะมามาเคียนควายอยู่พี่มาย้ายควาย
เออ
อยู่หน้าเหือเขาผีผูกควายไว้อยู่หน้าทงหนึ่งอีก
เออ
มาเสียนควายแล้วแล้วกลับไปทางนั้นแล้วก็ปล่อยงัวปล่อยงัวบัดคือว่างัวเฮาบ่เห็นตัวหนึ่งน่ะ ไปทางใดงัวเฮาน่ะ หาได้แล้วก็บ่เห็นเอาเลยว่า ปล่อยไปมันไปแล่นไปพุ่นน่ะ
เออ
แล่นไปทางมันไปพุ่นแล้วว่าบ่แล้วจังสิมีอันนั้นกลับมาหาว่าคันบ่เห็นน่ะ ปล่อยไปเพราะว่าไปเลยเห็นตายคงดึงแล้วตาแตกแล้ว
เออเขาตีบ่
เขาตี
เออ
อืม เอ้าก็เขาตีเขาแล้วว่าว่ามันนั่นล้มทับเขา
เออคือฮ้อนจกเขาบ่
ไม่ค้อนยังวะ
ไม่ฮ้อน
อืม ไม่ค้อนเขาตีน่ะห้องงัวบ่ได้ผูก
เออ เพิ่นไปเฮ็ดหน้าเขาเจ้าพี่น้องเอ้ย
อืมไปเห็ดหน้าเขาหน้าน่ะก็ได้
ไปเฮ็ดหน้าเขาเจ้าแล้วหน้าหน้าเศร้านะว่าไงคือหน้าเศร้า
อืม
เศร้าเฮ็ดแล
แล้วก็เลยว่าเอางัวไปเลี้ยง
เอางัวไปเลี้ยง
อืม
อืม
เอางัวไปเลี้ยงไปจ้ะ
เอางัวไปเลี้ยงแล้วไปเจ็บแขวไปฉีดยาซะ
อืมไป
ไปฉีดยาก็ขี่รถไถไปแม่นบ่สิ
แม่น
ขี่รถไถไปเนาะซักษาจักไว้แล้วเนาะก็ทำขี่รถไถแล้ว
ขี่รถอีแตกนี่แล้ว
อืมนี่แหละพี่น้อง
นี่เด้นี่
ขั้นนี้แหละ
รถก็ได้
ซุปเปอร์คาร์คู่ใจ
อืม <laughs> โย ลงมาเพ่
เออโจโจ้ ใส่เป็ดกบได้บ่ครับ
สบายดี บ่ได้ใส่แล้วนะไม่ใส่ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
เออ
พอใส่ก็ได้อยู่นะ
เออ ลงคลิปดูดูหน่อยเด้อ ลงมือละคลิปก็ได้ยังบ่ได้ลงกะ
จักขี่ลงยังว่าพูดกับมิตรเลี้ยงแต่คุ้ยหันมาสั่น
เออ
ใส่กล้วย
ถ่ายถ่ายไปอย่างไรเนาะ
เออ
อืมบ่มีแนวลงก็ถ่าย
คอยคอยถ่ายไปแล้วถ่ายไปเรื่อย ร่วมไว้ก็ได้ถ่ายไว้ประมาณมื้อนี้ได้สองสามนาทีร่วมไว้ มื้อหน้าละสองสามนาทีร่วมไว้เอามาต่อต่อต่อกันรวดแบบนี้
อืม
คันมันยังบ่ได้อีหลีกะ ร่วมร่วมกันไว้ เพราะว่าเขาคันเราลงคลิปซุมื้อน่ะคนติดตามก็สิเพิ่มขึ้นซุมื้อคันเราบ่ลงมันก็สิมันสิบ่เห็นเดะ
มึงก็มาถ่ายเอาอ้ายนะว่าอ้ายมาถ่ายก็ได้
YouTube เรา เออ
เออ
ก็ถ่ายแล้วอ้ายว่ายามเนาะ
อืมอ้ายมายามก็มาถ่าย ป้าน่ะแม่ ก็ลงบัดนี้ก็ได้สิได้มันอันนั้นเนาะ
อืมอิหยังนี่ซ่านบ่สตินี่ซ่านใหม่บ่เฮ็ดซ่านบ่หรืออิหยังนี่บ่แม่นซะบ่เอาไว้ซื้อบ่เตียงมันหักบ่นี่
ไว้ซื่อๆเตียงมันหักมันเทแล้วเขาก็เลยเอาไปเฮ็ด
เออ
ห้องนั่งแล้วมันก็ก็อันนั้น
เขาอีมัดไปเป็นไดสบายดีบ่โทรหาเขาบ่
โทรหาการงานก็บ่ค่อยดีแล้ว
อยู่โคราชบ่
ฮะ
อยู่โคราชบ่
อือการงานก็บ่เฮาใด อันนี้นี่มัดว่านะเขาก็จะปิด
เออ
ว่าซะ เงินค้ำก็สิผากก็บ่ได้ผากซ้ำอีแม่เอ้ย ได้ยินเขาว่างานนั่นก็อิหยังเขาก็สิปิดสิหยังแล้วว่าซะ
อืม อืมมันเพราะว่าอยู่ไทยมันเป็นหลายเดี๋ยวนี้ติดหลายนี่
เออ แล้วเงินค้ำก็บอกเลยเลยว่าบ่ได้ผากว่าสิผาก
คนไทยบางคนน่ะจมจากมาประเทศลาวอยากอยู่อยากเป็นคนลาวจั่งซั้นจั่งซี้บ่
อ้าว
เข้ามาแล้วเขาได้ฉีดวัคซีนแล้วก็ยัง
บางคนอยากมาหาเห็ดบางคนอยากมาหาเห็ดอยู่ประเทศลาวโอ้ย
บ่ก็อีกหนึ่งประเทศเฮาก็มันก็แม่นอยู่
มันบ่แออัด
อือ
มันบ่แออัดแล้วก็เขาก็อยากอยู่
อืม
คือจุ่มเฮาเนี่ยบ่มีวัคซีนก็อยู่ได้
อืม
เออ
สิโรคโรคสิมาแต่ไส
อืมมันบ่แออัดเนาะมันโล่ง
ติดม่วงกล้วยบ่
เออมันก็
<laughs>
ติดม่วงกล้วยบ่
หักติดกะส่วนที่ว่าประเทศเฮานี่มันก็บ่แม่นการเสี่ยงหลายปานของเขา
อืม
ถ้าเป็นหยังเฮาจึงติดนี่เพราะว่าคนที่ไปทำงานทางนั้นแหละมันจังติดมาน่ะ
เอามา ฉันบ่ติดดอก
อืม
ซั่นก็บ่เป็น
ป้านน่ะก็ยัง
กับอีกหนึ่ง
ติดติดซำนี้เฮาก็ยัง เฝ้าระวังง่ายอยู่ซำนี้นะ
เออ
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
เอาผักกินเอา
อยู่ดีมีแฮงเนาะสุขทุกคน
สบายด
ผักกินเอามาปลูกี
สบายดี
พ่อแม่พี่น้อง
สบายดี
แต่ว่า
เมื่อ